ก่อนดูคุยแซ่บ Show
อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งนะคะ ติ๊งติ๊งติ๊งนะคะคุณ
เราเองเป็นนักธุรกิจแล้วเจ๊งมาก่อนก็เลยมาตายเอาดาบหน้าเข้ามากรุงเทพมีช่วงชีวิตที่นอนป้ายรถเมล์อยู่วัดธาตุทอง ขอน้ำเขากินขอข้าวก้นบาทเขาใช้ชีวิตถูกต้องครับพี่ส้ม
ขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์
เงินเนี่ยจะเหลืออยู่ประมาณ 2,000 บาทจากเงิน
ทั้งชีวิต
ทั้งชีวิตจากเงินที่เหลือองค์แชกงใหญ่มาก องค์แชกงถ้าท่านมีปาฏิหาริย์จริงตามที่เขาว่าที่ล่ำลือขอให้ข้าพเจ้าพลิกชีวิตด้วยเถิดเราพูดแบบนี้เครื่องถึงเมืองไทยปั๊บมีสายหนึ่งโทรเข้ามาพอดีเราจากรายการรายการหนึ่งเป็นฟรีทีวีจะเชิญคุณเนี่ยไปออกทีวีวันรุ่งขึ้นพอเดินก้าวออกหน้าสตูเท่านั้นแหละฮะคนตามใน
ค่ะ
Facebook ของเรามี500คนก่อนมา พี่ส้มมันขึ้นมาเป็น 50,000 คน 60,000 คนเหมือน The Matrix ฮะ ขึ้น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 แบบเนี้ย
แค่7 นาที
แค่7 นาทีแล้วก็เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันขึ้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 นมีคนกระหน่ำแย่งกันโทรกันมาเป็นพันกว่าสายวันนั้นเนี่ยทำให้คิวการดูหมอเราจองไปเป็นปีอ่ะ ท่านทำให้เราพลิกชีวิตจริงๆ
นักธุรกิจดารา คนบันเทิงถ้าจะทั่วโลกด้วยซ้ำ
ค่ะ
ทำไมก็ถึงบินแล้วมาที่ฮ่องกงแล้วเขามาขอพรขอเงินขอลูกขออะไรแล้วทำไมเขาได้
ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราประสบความสำเร็จในเกาะฮ่องกงเนี่ยเราเองใช้ชีวิตเจาะลึกเกาะฮ่องกงที่เราจะพาคุณไปเนี่ยเป็นที่แรกค่ะเป็นองค์แชกงที่ถือด้ามขวานใครหลายคนไม่เคยรู้เลยว่าที่ลีเผาเบเนี่ยมีประตูฮกลกซิ่ว เป็นเคล็ดลับการคืนเงินเจ้ากรรมนายเวร
What? อันนี้คืออะไร
ทริปเนี่ยเป็นทริปที่เราใช้คำว่าเป็นศาสตร์โบราณเป็นศาสตร์ฮ่องเต้
ฉันจะไปลอง
โอ้ยอาจารย์ขนลุกอ่ะ
ค่ะ
โอ้อโนตเนาะ
อ๋อ
คือไปนอนตรงแบบป้ายรถเมล์จริงเหรอ
ชีวิตเคยตกต่ำแล้วก็เข้ามากรุงเทพไม่มีจะกินก็เลยต้องไปนอนตามป้ายรถเมล์
อย่างนั้นเลยเหรอคะ
แล้วหลังจาก
แล้ว
แล้วก็ชีวิต หลังจากนั้นก็ มีโอกาสหลายคนโดยส่วนใหญ่บอกว่าถ้ามีโอกาสถ้าคุณมีตังค์ชีวิตดีขึ้นเนี่ยให้คุณไปไหว้พระที่ฮ่องกง
ค่ะ
พอเก็บเงินได้ก้อนเล็กๆก็ไป
ซึ่งอาจารย์ก็ได้ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
ที่ฮ่องกงแล้วชีวิตก็เหมือนได้พลิกชีวิตขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมคะเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงอยากที่จะมีโอกาสได้พลิกชีวิตนะคะซึ่งเดี๋ยวทางรายการของเราเนี่ยรายการเต็มสามารถชมได้ทาง VVIP นะคะสามารถชมได้ทาง
ใช่ค่ะ
YouTube นะคะ Orange Mama และ Facebook ของคุยแซ่บ Show นะคะซึ่งต้องบอกว่าทริปมูที่ฮ่องกงอาจารย์จะพาไปเอง
เราจะเป็นคนพาไปตามรอยที่เราประสบความสำเร็จ
ค่ะ นี่
ไปในที่ที่คุณอาจจะไม่เคยรู้
ค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากที่จะไปมูกับอาจารย์เป็นหนึ่งนะคะต้องบอกเลยนะคะเราจะมีการเปิดขายเป็นทัวร์มู
ค่ะ
ที่ ไปที่ฮ่องกง
ถูกต้องค่ะวันที่ 11
จะขายวันที่ 11 เมษายนนะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจต้องรีบกันนิดนึงนะคะสามารถสแกน QR code ที่ขึ้นหน้าจอได้นะคะหรือว่า add ไลน์นะคะที่ @ คุยแซบ Travel นะคะต้องบอกเลยว่าเต็มเร็วแน่นอนเพราะฉะนั้นใครอยากไปมูกับอาจารย์นะต้องรีบกันนิดนึงอาจารย์จะพาไปมูแบบหนักหน่วงเลยถูกต้องไหมคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ แล้วเจอกันคุณขาใครโชคดีถือว่าจองได้ค่ะคุณ
ค่ะส่วน VVIP เทปนี้สามารถดูได้แล้วตอนนี้เลยนะคะทาง YouTube นะคะ Orange Mama นะคะหรือทาง Facebook รีบดูตอนนี้เลยใครที่อยากประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะดูกันได้เต็มๆเลย
ส่วนวันที่11ได้ดูกันเต็มๆมาฟังเต็มๆในเรื่องราวของอาจารย์ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะทีนี้เรามาคุยกับ
ดูคุยแซ่บshow แล้ว
อย่าลืมกด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
กดเลยกดเลยกด
กันเลย
กดเลยกดกันเลย
เลย